สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันต่อนะครับผม วันนี้มีอัปเดตนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ รับของก่อนครับ ช่วงนี้ผมก็ทำแต่ของอันนี้ครับ เพราะว่าแร่ผมเริ่มไม่พอแล้ว ไอตัววัตถุดิบอะฮะ ใช้กันเยอะไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็อันนี้มันเยอะไปผมก็เลยเผาเล่นๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของท้าดวลจากขอบทาวเวอร์นะครับผม ที่งอกมาใหม่ครับเนี่ยฮะ ด่านทั่วไป 61-65 นะครับ แล้วก็ 51-55 นะครับผม นี่ครับ บอสก็คือตัวนี้ครับ และใช้ Ultimate Armor X เนี่ยยิงเต็มพิกัดไม่ได้รับความเสียหายด้วยครับผม เหมาะกับการเอามาใช้ได้แน่ๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นฮะนะครับผม โอเคครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปมีอีกป่ะครับ มาดูกันฮะ กิจกรรมครับผม มีอันนี้นะครับผม ถังเซนีของเอ็ดดี้ครับผม เรามาฟาร์มกันเถอะนะครับ คือผมอะขาดเงินมหาศาลเลยครับ ตัวนี้ก็ขาดเยอะฮะ แล้วก็มีเท่าไหร่ก็ใช้ให้เรียบเลยครับ ถ้ามันมาทุกวันก็ดี เพราะว่าอันนี้เป็นไหว้วานสนับสนุนของเอ็ดดี้นะครับผม ชิ้นส่วนนี้ผมก็ยังไม่ครบนะฮะ เอาเก็บอะไรดีวะ เอาเหรียญไปแลกดีไหม ได้100ได้930เหรียญ ทีนี้ผมอยากจะซื้ออันนี้ฮะ ไม่ซิกมาก็ตัวนี้ครับ มาเก็บให้ครบๆไปนะครับผม ก็เรามากดอันนี้ดีกว่านะครับ ไม่พอ เอา150ก่อนครับผม นี่ฮะ มี90เหรียญแล้ว เดี๋ยวคิดว่าเหลืออีกกี่วันนะ13วันน่าจะพอได้อยู่ครับ อันนี้ไม่มีอะไรฮะ ก็มีของมาให้ซื้อเรื่อยๆตามเคยนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้ซื้อเป็นพิเศษนะครับผม โอเค
おそばにおります。
เนี่ยครับ มีภารกิจใหม่ฮะ จากขอบทาวเวอร์นะครับ โครงการกระต่าย โจรนภาโคบุญก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ ขอใช้ X ขอใช้ Rockman Walnut หน่อยครับผม เขาบอกว่ามีด่านเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม เรามาดูครับว่าจริงไหมนะครับ โอ้ เป็นคู่ที่สุดยอดมากครับผม ทอมโบนเนี่ยเก่งมากนะ เขาบอกว่าถ้าไม่ตายโคบุน attack เนี่ยครับ ทีเดียวตายเลยครับ นี่ครับ ด่านเป็นโลกไซเบอร์ครับผม ก็เดี๋ยวมาสำรวจสถานที่กันนะครับ ตรงนี้จะมีตัวของใส่เกราะนะครับผม defense ได้นะครับ ข้างบนจะมี speed นะครับ นี่เขาขี่หุ่นยนต์แล้ว ปาใส่ฮะ ตรงนี้มีอะไรบ้างครับข้างล่าง ไม่มีฮะที่จุดเกิดครับ เอ๊ะด่านนี้มี boost damage หรือเปล่าเนาะ โอ้โห เจอ surprise attack ไปครับ จริง Rockman Walnut ก็ท่าเจ๋งนะครับผมท่ายิงเลเซอร์เนี้ย Rockman Walnut นี่เหมือนตัวอัปเกรดของเนี่ย buff damage เหมือนตัวอัปเกรดของ ใช้ชื่ออะไรนะ เออด่านนี้ไม่มีเพิ่มเลือดเหรอ เออผมเพิ่งสังเกตให้ด่านนี้ไม่มีเพิ่มเลือดครับแต่มีbuff defense แทนครับ อ้าวยิงไม่โดนซะงั้น รอดไปฮะ เสียงเหมือนไข่ว่าตัวละครตัวนี้ เหมือนใช้คนพากย์เดียวกับ โลจังเหรอ สำคัญคือไปอยู่ layer เดียวกับเขาครับ โอ้ยแย่แล้ว บล็อกเหรอบล็อกอ๋อหุ่นยนต์เขามีเกราะครับผม defense ค่อนข้างหนา มีหน้าล่ะแย่แล้วครับเสียเปรียบครับ แต่เราก็ยิงไม่โดนสักทีไง โหโหด น่าจะแพ้ครับ คือ surprise attack มากครับผมก็ประมาณนี้ครับผมด่านนี้ ก็เป็นด่านที่น่าสนใจดีนะครับ อ้าวดับไปเลยนะครับผม โอเคครับเมื่อสักครู่ค้างครับผมก็ประมาณนี้ครับ นะครับก็ได้เห็นภาพรวมเนาะของการเล่นไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันครับผมสำหรับคลิปหน้า เล่นด่านไหนเล่นอะไรก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตกันนะครับ แล้วเจอกันครับ หลายวันต่อมานะครับผมก็ ในที่สุด เราก็มาถึงในจุดที่ เราจะฆ่าบอสได้ครบแล้วครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผ่านไปหลายวันมานะบอสมันอึด พอสมควรเลยครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะโจมตียากเพราะว่าบอสเนี่ยอยู่ตำแหน่งโจมตีที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีอุปสรรค ของฉากเนี่ยครับมาป่วนเราเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ในที่สุดนะครับ ผมก็จะชนะบอสได้แล้วครับผม ร็อกวอลนัทจะเป็นคนจัดการเองครับ อ้าวจะไม่จบฮะ ปาระเบิดใส่ครับ จบครับผม ก็เหลือแค่2หลอดแล้วเนาะนะครับผมก็ชนะสบายแล้ว ก็ ชนะไปได้แล้วครับผมนี่ สมศักดิ์ศรีสุดๆนะครับเข้ามายิง2ทีชนะครับผม ท่ามกลางเสียสละของเหล่าผองเพื่อน Rockman มหาศาลเลยนะครับ นี่ล็อกวอลนัทชนะได้แล้วครับผม เรียบร้อยครับ โอเคนะฮะก็เคลียร์ด่าน65ทั้งยากทั่วไปแล้วก็ท้าดวลได้เรียบร้อยแล้วครับผมก็ ด่านยากเนี่ยอึดสุดแล้วครับ นะครับผมแล้วก็ท้าดวลเนี่ยก็ ด้วยความที่เป็น Buster แล้วก็มี Ultimate X เนี่ยก็เลยเล่นสบายนิดนึงฮะส่วนตัวนี้ก็อึดเหมือนกันครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมจบไปแล้วนะครับผมกับการเล่น stage ในส่วนของ
私がいつでもおそばにおります。
ความยากอันนี้นะครับผมอันนี้ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับที่เป็นโหมดสะสมนะฮะก็จะจบกิจกรรมอีก2วันสุดท้ายแล้วครับ ก็ สำหรับคลิปหน้านะครับผม น่าจะรีวิวเลเวล105นะครับที่มีด่าน co-op ด่านใหม่มานะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้นะครับแล้วก็อันนี้ครับ นี่ครับ ด่าน105เจอกันแน่ครับผม นี่ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ